Motorola กำลังพัฒนาสมาร์ทโฟนจอพับที่มอเตอร์ปรับเฟรมอัตโนมัติคล้าย Center Stage ของทาง Apple ก่อนหน้านี้นะครับก็มีฟีเจอร์หลายอย่าง Center Stage ของทาง Apple ในคอมพิวเตอร์ Mac ซึ่งติดตามการเคลื่อนไหวของผู้ใช้และปรับเฟรมให้เหมาะสม แม้ว่าผลลัพธ์จะคล้ายกัน แต่เจ๋งกว่าตรงที่รุ่นนี้มีการขยับทั้งหน้าจอ และสามารถหมุนได้ครับทำให้ไม่ถูกกำจัดขอบเขตและการมองเห็นของเว็บแคม และตอนนี้ Motorola ก็ได้จดสิทธิบัตรของสหรัฐอเมริกาสำหรับกลไกบานในการใช้มอเตอร์ที่ออกแบบมาเพื่อปรับปรุงมุมของอุปกรณ์โดยอัตโนมัติที่ล้ำไปอีกขั้น แต่ในทางกลับกันสำหรับโทรศัพท์ที่มีพื้นที่อย่างจำกัด และยิ่งเป็นมือถือแบบพับ ยิ่งทำให้การยัดชิ้นส่วนประกอบมีข้อจำกัดมากขึ้น ขนาดแบตเตอรี่ยังใส่ความจุได้ไม่เยอะ เมื่อเทียบกับโทรศัพท์ทั่วไป ซึ่งจุดนี้หาก Motorola สามารถนำส่วนประกอบที่จำเป็นทั้งหมดลงในโทรศัพท์แบบพับได้ และนำเสนออุปกรณ์ที่ไม่เพียงแต่ถ่ายเซลฟี่ได้ แต่ยังปรับความละเอียดอัตโนมัติ เพื่อให้เราอยู่ในเฟรมระหว่างการโทรวิดีโอขณะที่เคลื่อนไหวด้วย นั่นจะถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญเลยทีเดียวครับ